สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ มาพบกับ yasothara ศิริภาประภากรนะคะ วันนี้นะคะ ยโสธราพาทุกท่านมา ชม วัดบูรพารามพระอารามหลวงนะคะ ฝ่ายธรรมยุตนิกายนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวัดสำคัญแล้วก็เป็น วัด นะต้นกำเนิดนะคะขององค์หลวงปู่ดุลอตุโล ต่างจังหวัดนะคะคงยังไม่เคยเห็นวัดบูรพารามพระอารามหลวง อยู่ในเขตอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นี่คือวัดบูรพาราม สิ่งที่ทุกท่านได้เห็นนี่ก็คือเป็นพระอุโบสถนะคะ พระอุโบสถของ วัดบูรพารามนี้นะคะก็จะตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าจุดกึ่งกลางของวัดบูรพาราม แล้วก็ล้อมรอบนะคะด้วยอาคารต่างๆนะคะ อาจจะเป็นห้องสมุดนะคะ กุฏิพระสงฆ์ตลอดจนถึงอาคารสถานที่ในการทำวัดสวดมนต์แล้วก็เป็นศาลาโรงฉัน ด้านหลังนั้นนะคะท่านจะเห็นเป็นมณฑปนะคะ ซึ่งถือว่าเป็น มณฑปนะคะที่สำคัญนะคะที่ประดิษฐานนะคะหลวงพ่อพระชีนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปโบรมโบราณนะคะคู่บ้านคู่เมืองที่ถูกสร้างมานับหลายร้อยปี ซึ่งไม่สามารถกำหนดอายุของพระพุทธรูปองค์นี้ได้ว่าสร้างขึ้นมาแต่เมื่อใดนะคะ แต่จากการสืบถามบุคคลที่มีอายุประมาณ 90 ปี 100 ปี ก็บอกว่าเมื่อเกิดมาตั้งแต่เด็กเล็กน้อยเนี่ย ก็บอกว่าเห็นแล้วเจอแล้วนะคะ เห็นหลวงพ่อพระชีเนี่ยได้ตั้งตระหง่านอยู่ณที่นี่แล้ว แล้วก็ได้ถามพ่อแม่นะคะของผู้ที่มีอายุ 90 ปีถึง 100 ปีนะคะในสมัยที่ท่านเหล่านั้นยังเป็นเด็กเล็กอยู่ได้ถามพ่อแม่ของเขาอีกรุ่นหนึ่ง เขาก็บอกว่าก็เกิดมาก็เห็นแล้วนะเห็นแล้วและตั้งอยู่ในสถานที่นี้นมนานแล้วนะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นนะคะหลวงพ่อพระชีจึงถือว่าเป็นพระพุทธรูปโบราณนะคะ แล้วก็เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสุรินทร์และมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้สักการะบูชานะคะ หลวงพ่อพระชีเนี่ยอยู่ตลอดทุกๆวันนะคะ วัดบูรพารามนี้จะเปิดตอนเช้านะคะ แล้วก็จะปิดช่วงประมาณ 2 ทุ่มนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการเข้าสถานที่โปรดแต่งกายสุภาพ เดี๋ยววันนี้นะคะอาจารย์ยโสธราจะพาทุกท่านไปชมในแหล่งต่างๆของวัดบูรพารามว่าในแหล่งต่างๆของภายในวัดบูรพารามนี้จะมีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ด้านหน้านี้จะเป็นพระอุโบสถ ด้านในพระอุโบสถก็จะเป็นพระประธานนะคะ ซึ่งถือว่าทุกท่านก็ได้รับรู้อยู่แล้ว ซึ่งถือว่า ก็ยังว่าเป็นพระอุโบสถที่องค์หลวงปู่ดุลย์อตุโลมหาบุรพาจารย์ได้เคยมากราบไหว้บูชาอธิษฐานจิตทำสมาธิสวดมนต์ไหว้พระนะคะทำสังฆกรรมต่างๆ เช่นเดียวกันนะคะ ด้านข้างนะคะของพระอุโบสถนี้นะคะเราจะเห็น หลวงพ่อศิลามงคล ซึ่งสมัยแต่เดิมนะคะ สมัยแต่เดิมองค์หลวงปู่ดุลย์อตุโลยังดำรงธาตุขันธ์อยู่นั้นนะคะ พระหลวงพ่อศิลามงคลเนี่ยนะคะได้เคยประดิษฐานอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถนะคะ ซึ่งสลักขึ้นจากหินนะคะ เราไม่ทราบว่าเป็นพระพุทธรูปโบราณ หรือเป็นพระพุทธรูปที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ หรือไม่อย่างไร แต่ก็จัดว่าเป็นหลวงพ่อศิลามงคล นะความหมายของว่าศิลานี้มาจากหินนะคะ หลวงพ่อที่สร้างขึ้นจากหินนะคะ ด้วยความตั้งใจนะคะของบุคคลที่ได้สร้างขึ้นมาในปัจจุบันก็ได้มาสร้างนะคะศาลาหลังเล็กนะคะ เรียกว่าวิหารนะคะวิหารหรือ เรียกว่า วิหารหลังเล็กนะเพื่อประดิษฐานให้เป็น ที่ประทับนะประดิษฐานพระพุทธรูปพระองค์นี้อยู่ในปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันยังคงอยู่นะคะ แล้วก็เราจะเห็นได้ถึงต้นพระศรีมหาโพธิ์หรือต้นโพพฤกษ์นะคะ การได้เห็นต้นโพนี้เปรียบประดุจดังว่าได้เห็นพระพุทธเจ้า ซึ่งต้นโพนี้นะคะเป็นต้นโพที่สำคัญมากมีอายุหลักร้อยปีนะคะ มีอายุหลักร้อยปี ซึ่งถือว่าเป็นต้นไม้มงคลนะคะ เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็เป็น ต้นไม้นะคะ เป็นต้นโพที่ถูกอนุรักษ์รักษาไว้ในพื้นที่ของวัดป่าโยธาประสิทธิ์โดยให้ความสำคัญอย่างมากทีเดียวนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะได้แผ่กิ่งก้านสาขานะคะ งดงามสวยงามมาก เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะมาดู พระศิลามงคลนะคะ หรือหลวงพ่อศิลามงคลนะคะ อันนี้ก็จะสร้างให้ทุกท่านได้กราบไหว้สักการะบูชานะคะ อันนี้ก็คือหลวงพ่อศิลามงคลนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็จากด้านหลังของ หลวงพ่อศิลามงคลก็จะเป็น ต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งถือว่าเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่งดงามและก็สวยงามมากทีเดียวนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ นี่จะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะคะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ กับหลวงพ่อศิลามงคลศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไป ชมใน EP ต่อไปนะคะ เราจะพาทุกท่านไปนมัสการสักการะนะคะ วิหารที่ประดิษฐานองค์หลวงปู่ดุลอตุโล แล้วก็มีพระ อัฐิธาตุขององค์หลวงปู่ด้วยนะคะ